สวัสดีครับน้องมุกว่างไหม บันทึกเสียงมานะ โทรศัพท์พี่เป็นอะไรไม่รู้
มีอะไร
พี่ว่าจะซื้อเค้กให้แม่วันเกิด ให้น้องช่วยเลือกหน่อย
เดือนไหนอะ
เดือนนี้แหละใกล้จะถึงแล้วเนี่ย พี่มีรูปเค้กให้เลือกด้วย ช่วยพี่เลือกหน่อย ร้านเพื่อนพี่เปิด พอได้ไหมน้องพี่
เค้กร้านไหนอะ
ร้านเพื่อนพี่เขาเพิ่งเปิดใหม่ มันไปหัดเรียนทำมา
อันนี้เรียนอยู่เหรอ
มีอันอื่นด้วยนะ จะดูไหมล่ะ
จะกินได้ไหมนี่ เขาเรียนทำจบหรือยังอะ โห
อันนี้ก็น่ารักนะ มีเด็กด้วย
อันอื่นเถอะ
มีอีกนะ จะเอาไหมล่ะ จะดูไหม
เอาแต่เค้กไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยได้ไหม มันจะอร่อยไหมเนี่ย สุดยอดศิลปะ
พี่ว่าแม่คงชอบแหละ ช่วยอุดหนุนเพื่อนพี่หน่อยเนาะ โอเคไหม พี่ว่าไอ้ตัวนี้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เอาให้แม่ได้อยู่มั้ง
จะกินอันไหนลงมั่งนี่ เค้กก้อนนี้หน้าเหมือนมึงอะ ไม่เอาฟันได้ไหม ทำใหม่ได้ปะ ไปช่วยเพื่อนทำไป
โอเค งั้นเอาก้อนนี้แหละ แต่ไม่เอาฟัน
ไม่เอาตาด้วย ไม่เอาผมด้วย เออ ซื้ออย่างอื่นให้เถอะ
มองไปมองมาเหมือนหน้าพี่จริงๆ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย